Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลครับผมนะก็อยู่ในค่ายเซ็กซี่บาคาร่าแหละมาลุยกันอีกแล้วผมนะเป็นเกมโปรดอีกหนึ่งเกมนะจ๊ะ สถิติค่อนข้างที่จะดูง่ายง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวลองดูกันเลยว่ามันจะเป๊ะหรือเปล่าคุณผู้ชม ตอนนี้นะมันมีไหล3ตัด3มีอยู่แต่ส่วนใหญ่เลยมาแค่2ดูดิแม่งโคตรเป๊ะเห็นไหม เอียว45ดูดิแม่งสูงไหล2ปุ๊บเปลี่ยนไปละ แม่งตัดเปลี่ยนไป คราวนี้ไหล2แล้วเฮ้ย เต็มที่ไหล2ไหล2แล้วสลับไอ้สลับน่ะเต็มที่สลับแม่งแค่ครั้งเดียวดูจากหน้ากระดานนี่เห็นไหมแต่ส่วนมากแม่งจะกอดคู่กันเลย โอ้โห แม่งยังไม่ทันทำไมเปลี่ยนตัวซะละ โอ้โห ตอนนี้ มันมาต่ำหนึ่งไม้ใช่ไหมล่ะเราจะลองไหลดู ให้มันเป็นต่ำสองพอต่ำสองปุ๊บลองตัดเปลี่ยนดู แต่ส่วนมากที่ว่ามันจะสลับไปสังเกตจากก่อน11ไฮโลนะ2ช่องเห็นไหมมันจะเป็นต่ำไหล2สูงไหล2แล้วสลับ11ไฮโลใช่ไหมล่ะแล้วก็มาลงสูง2อันนี้ต่ำ1เราจะเล่นให้เป็นต่ำ2ไปเลย ถ้าเกิดว่าบางคนนั่งงงนะแอดอ่านตรงไหนวะกดเต็มจอเดี๋ยวไม่เห็นถ้ากดเต็มจอปุ๊บจะเห็นเลย มา ลงต่ำกับ11แล้วกัน มั่นใจว่าแม่งต้องลงอีกแน่ๆเอ้า ถ้าไม้นี้มานะ เปิดต่อไปล่อแม่ง11เลย มันจะตรงเป๊ะเลยเห็นไหมมันจะมี11กั้นกลางอยู่เห็นไหมต่ำ2สูง2 11 1แล้วก็สูง2ต่ำ2มา ลองดูกันหน่อย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเปียงโอ้โห2 4 4รู้เรื่อง <laughs> แบบนี้รู้เรื่องกับเบื้องหักครับผมนะเอาดิ จัดไป1ดอกเน้นๆ ไอ้ที่จริงนะมันกลัว11ไฮโลไงแต่เน้นต่ำเอาไว้นะบวกมา 5,600 เอาแล้วเว้ยคราวนี้2ตัด2แล้วนะ หลังจากนี้ปุ๊บมันจะต้องตัดเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ น่าจะ11ว่ะลองดู ลองเอาเบาๆมีเศษอยู่600เอาสัก500พอแล้วกันแค่นี้พอจิ้มเดียวพอ มันเสียอย่างเดียวนะเกมนี้คือมันจ่ายเบาจ่ายเบากว่าไฮโลไทยแต่จ่ายหนักกว่าบาคาร่าบาคาร่ามันหนักตรงที่ว่ามันได้ไพ่คู่ใช่ไหมล่ะได้ไพ่คู่ได้โบนัส ถ้าเกิดว่าเจอ3ใบแบบว่าแต้มห่างกันเยอะแม่งก็ได้คูณหนักได้โบนัสหนัก คูณ7ว่ะ11ไฮโลคูณ7นะ มา ฟืบฟ้าฟืบฟ้าฟืบฟ้าปัง เป็นยังไง3 4 4รู้เรื่องแม่งเอาเรื่องจัดตะผมนะดอกนี้ของแท้แน่นอนนะผม <laughs> เอาเรื่องดูดิเฮ้ยมันมาจริงว่ะเอาบวก 3,500 เอาแล้ว คราวนี้แหละหลัง11ไฮโลจะเลือกลงตัวไหนดี หน้าเป็นสูงอันเก่านะอันเก่าก็คือหน้าเป็นสูงหลังเป็นสูงเห็นไหม เป็นสูง2หลังเป็นสูง2ดูจากหน้า11ไฮโลและหลัง11ไฮโลอันนี้หน้า11เป็นต่ำ2ใช่ไหมล่ะ แม่งต้องต่ำว่ะ ใช่ไหมล่ะอันนี้ค่อนข้างที่จะจับยากหน่อย เพราะว่าเท่ากับว่าเราเปิดยังไงอ่ะเปิด step ใหม่เลยอ่ะ เราไม่ได้ตามนะอันนี้ก็เดาเอานะว่ามันจะมาสูงหรือมาต่ำ ไม่ว่าจะมาตัวไหนผมว่าแม่งไหลลงแน่ เหลือไว้ 13,000 แล้วกัน ถ้าไม่มาทบหมดแม่งเลยอ่ะ ปึ๊บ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 โอ้ยแม่ง3 4 5แม่งสูงโอ้โห เอาละเว้ยแม่งไปสูง ไปสูงก็ไม่ใช่ปัญหาผมนะมาวันนี้วัดใจแม่งหมดเลย มันต้องไหลดูตัวเก่าหลังจาก11ใช่ไหมล่ะหลังจาก11ตัวเก่าก็คือว่าเป็นสูงไหล2เลย2ไม้แล้วตัดเปลี่ยนไปไหลต่ำ2แล้วมา11ไฮโลแล้วเข้ามาสูง1ไม้คือไม้นี้แหละ ไหลต่อแม่งเลยเจอแบบนี้ <laughs> วัดใจแล้ว ลองดูที่จะรอดไม่รอด ไม่ปังก็พังเลยวะแม่งภาวนาขอให้แม่งติดคูณบ้างเถอะมา ได้โลไทยนี่บอกตรงนะว่าคูณ2นี่มัน ลงสูงนี่บ่อยนะ เกือบทุกรอบอ่ะ10รอบลงประมาณสัก7รอบ แต่ต่ำนี่น้อยมากกว่าจะลง คูณมาเพื่อนคูณ2ลงมาแล้วเว้ย เอาคูณ2ลงโคตรสวยมันลงเยอะเกินผิดสังเกตมันจะออกหรือเปล่าวะ ออกไปเพื่อนออกดีอ้าวโคกเรียบร้อยโอ้โหเต็มคาราเบลผมนะดอกนี้ <laughs> เอาเรื่องเอาดิอุ้ยมาวะเฮ้ยมันคิดช้าจังวะ มันแตกไปตั้งนานแล้วนะบวกมา 27,200 อุ้ย <laughs> พอเลยครับผมนะ พอมีตุนไปต่อยอดไฮโลไทยกับสล็อตโอ้โห มาอยู่ที่ 40,000นะผมนะด้วยทุน 10,000นะผู้ชมนะกำไร 30,000 เลยก็เอาเหอะไม่ไปต่อแล้วก็ฝากไปกดติดตามด้วยผมนะผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป